เรื่องจริง Night Life
ในขณะที่จะแตะพระขันเมฆมาเนี่ย ขึ้นเป็นองค์พญานาคแบบ เป็นองค์พญานาคเลย
ก็อยากจะเขียนภาพพระพักตร์ของเจ้าปู่ศรีสุโธก็ขึ้นธูป16 ดอกแล้วปักลงดินตื่นมาตาข้างหนึ่งก็เป็นเลือดทั้งตาเลยครับ
นำเสนอโดย Nescafe กระป๋อง คุณผู้ชมครับ เรื่องจริง Night Life ของเราในช่วงนี้เราอยู่กับเรื่องราว ความเชื่อ ความศรัทธาของฮีโร่อารมณ์ดี คุณสมจิตจงจอหอนั่นเองนะที่มีต่อองค์พญานาค แล้วก็ย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ และในค่ำคืนนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุย ท่านแรกเนี่ยเป็นแขกรับเชิญประจำรายการของเราอยู่แล้ว ซึ่งมีความเชื่อในองค์พญานาค แล้วก็ยังเป็นคนที่พี่สมจิตของเราเนี่ยให้ความเคารพนับถืออย่างมาก นั่นคืออาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งสายพญานาคเต็มๆผู้ที่ศรัทธาองค์ท่าน บอกได้เลยว่าคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีแล้ว คุณเอพศินเรืองวุฒินั่นเอง สวัสดีทั้งสองท่านครับ อาจารย์ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการ
สวัสดีครับ
อาจารย์มารายการบ่อยมาก แฟนรายการชอบมาก อาจารย์ถามหน่อยครับว่าทำไมยิ่งพักหลังยิ่งผมทำพิธีกรอ่ะผมจะได้ยินเรื่องของพญานาคทำไมถึงมันกลายเป็นเรื่องที่ popular มากขึ้นเรื่อยๆครับอาจารย์
อาจารย์ก็ไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้นะแต่พอเขียนยันมา 4-5 ปี มีแต่คนให้อาจารย์เขียนองค์พญานาคไว้ตรงกลางของหัวใจยัน
ครับ
เยอะมากๆก็ทำให้อาจารย์รู้สึกว่า มีคนศรัทธาในองค์พญานาคเยอะมากๆเลย ใช่แล้วก็ครั้งหนึ่งอาจารย์เคยไปที่คำชะโนด เดินข้ามไปที่เกาะคำชะโนดเนี่ย
ครับ
อากาศเปลี่ยน จากฝั่งหนึ่งอากาศร้อนพอข้ามไปที่เกาะอากาศเย็น
เหรอ
อันนี้เรารู้สึกว่า แปลก
อืม
รู้สึกว่าแปลก
อืม
ก็ค่อยๆ เชื่อไปเรื่อยๆ พิสูจน์ไปเรื่อยๆ
ครับ งั้นแสดงว่าณตอนนี้ อาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งที่เชื่อ
เชื่อ 100% เลยเพราะว่าปีพ.ศ.
เหรอ
2562 เนี่ย อาจารย์เนี่ย เขียนยันได้2 ปีแล้วตอนนั้น
ครับ
เขาเชิญอาจารย์ไปเป็นประธานในพิธี งานบุญบ้องไฟ ขึ้น15 ค่ำเดือน 11 ของปีพ.ศ.
อืม
2562 ถ้าจะดูบ้องไฟพญานาคเยอะที่สุดก็คือที่อำเภอโพนพิสัย
ครับ
จังหวัดหนองคาย อาจารย์ก็ไปเป็นประธานในพิธีในปีนั้นเขาเชิญไปก็ไป
อืม
แล้วก็ไปถือพระขัน แล้วก็ให้แตะ ร่างทรงต่างๆขององค์พญานาค
ครับ
ซึ่งตัวอาจารย์เองเนี่ย ไม่มีวิชาไม่มีอาคม เพียงแค่ฝันแล้วก็เขียนยันได้
อืม
ไม่รู้ด้วยพุทธคุณจะช่วยอะไรใครได้ อ้าวเขาเชิญเป็นประธานก็ไปในขณะที่จะแตะพระขัน ให้กับร่างทรงต่างๆตอนนั้นเวลาใกล้พลบค่ำแล้วประมาณ 6 โมงเย็นแต่ยังสว่างอยู่ เมฆมาเนี่ย ขึ้นเป็นองค์พญานาคแบบ เป็นองค์พญานาคเลยยังไงก็องค์พญานาคเห็นเนี่ยคนเป็นหมื่นคนเป็นหลายหลายพันคนเห็นเป็นองค์พญานาคถ่ายภาพติดมาด้วย
อาจารย์เห็นอย่างนั้นเลยเหรอ เหรอ
เริ่มเชื่อ
ครับ
เริ่มเฮ้ย ทีนี้เหมือนคนเป็นโรคจิตนิดนึง เดินทาง อยู่ในที่แจ้งเนี่ย จะมองแต่ฟ้า เพื่อหาพญานาค <laughs> เข้าใจไหม
ครับ
ไม่เจอ
แต่เจอเฉพาะวันนั้น
แล้วตอนทำพิธีด้วย
นั่น
มาอีกครั้งหนึ่งวันที่7เดือน8ปี
ครับ
63ที่ผ่านมา อาจารย์ได้เป็นประธานพิธีในการวางศิลาฤกษ์แล้วก็บวงสรวงเหรียญองค์พญานาค ที่คำชะโนด ในขณะที่ทำพิธีเนี่ย พุ่งลงมาเลยฮะที่เกาะกลางเกาะคำชะโนดเมฆแหวกเมฆลงมาเลย
อะไร
เป็นลำตัวเลยดูยังไงก็เป็นลำตัวพญานาค เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ม้วนขึ้นฮะ แล้วเอาเมฆไปบังพระอาทิตย์ แล้วก็เป็นเสียนคาบเหมือนปากคาบพระอาทิตย์เขาเรียกว่า พญานาคคาบแก้ว
อืม
ขึ้นอย่างนั้นเลย วันนั้นเอไปด้วย
ผมอยู่ด้วยครับ
เห็นด้วย
เอ ยืนถ่ายรูปคู่อย่างนี้เลย
<chuckles>
แล้วคนที่อยู่ในงานก็เยอะ
คือ ใช่ครับมันเป็นช่วงเวลาที่อาจารย์กำลังวางศิลาฤกษ์พอดีเลย ซึ่งก่อนหน้าเนี้ยไม่มีเมฆ แล้วก็เมฆกลุ่มนี้ปรากฏอยู่ในช่วงนั้นแล้วก็เกิดปรากฏการณ์ในเวลานั้นพอดี
ก็เลยทำให้อาจารย์เชื่อ
เริ่มเชื่อหนักเข้าไปอีก
ครับ
เมื่อวันที่ ปีนี้64 วันที่11เดือน1ที่วัดป่าของ 11อาจารย์ก็ทำพิธี
อ่า ครับ
เหรียญลงยา พญานาคนะสีประจำวันเกิดสวย
ครับ
อาจารย์ทำมาสวยมากเลยก็ไปทำพิธีวัดป่าของ11ถือว่าเป็นคำชะโนด2ใกล้กรุงเทพ
ครับ
อากาศหนาว ช่วงนั้นอากาศหนาวลมพัดแรงเมฆไม่มีเลยบนท้องฟ้าใจอาจารย์คิดเพราะว่าเราไม่ค่อยเชื่ออยู่แล้วไงแต่เริ่มแต่เชื่อถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็60
อืม อืม
70 80% แล้ว
ครับ
มันจะเมฆมาเป็นพญานาคได้ยังไงเข้าใจไหมเราสายแบบนี้อยู่แล้วคือเราท้าพิสูจน์
ครับ
ในขณะที่ทำพิธีเนี่ย ถ่ายรูปเป็นควันขึ้นมาตรงใบสีเป็นองค์พญานาคขึ้นมาเฉย
อืม
เหมือนมีเงารอบเขาเรียกอะไรไอ้น้ำ
อืม
แล้วตัดกับแสงพระอาทิตย์ แล้วเป็นรูปองค์พญานาคขึ้นที่ใบสี
มันก็จะเป็นสิ่งที่
เนี่ย
เอาถ้าหลักวิทยาศาสตร์คือยังไม่สามารถที่จะหาหลักฐานได้แต่ถ้าคนที่เชื่ออย่างอาจารย์เชื่อว่า พญานาคมีจริง
ตอนนี้เชื่อแบบสุดๆเลยเพราะว่าทุกครั้งที่ทำพิธี
อืม
ก็จะมีเมฆต่างๆลมพัดหรือน้ำขึ้นน้ำอะไรต่างๆที่เราเห็นกันเนี่ย หมายถึงว่าท่านเนี่ยเหมือนกับท่านมาอวยพรให้กับเรา
ครับ
มาร่วมบุญ
อืม
กับเราที่เราทำ
อืม
เพราะทุกครั้งที่เราทำเนี่ยเราจะมีวาระของเรา ว่าครั้งนี้ทำเพื่อสร้างวิหารนะ ครั้งนี้ทำเพื่อสร้างพระถวายวัดนะ
อืม
เหมือนท่านมาประทานพรให้กับผู้ที่
ครับ
เช่าบูชาหรือท่านมาร่วมบุญ อะไรแบบนี้
อืม
ทุกครั้งที่เราทำพิธี
ครับ อ่ะก่อนที่คุยกับคุณเอเรื่องพญานาค แหวน เล่าให้ฟังที่มาของแหวนเนี่ย มันอลังการมันสวยแล้วมันคืออะไรอ่ะ
ก็อันนี้ผมได้มาจากทางเหนือครับเป็นสายพญานาคเหมือนกันเป็นแร่ เหล็กไหลชื่อเยตัน
ชื่อเอตัน
เยตันครับเยตันตรูตายะ
เยตัน
เขาบอกว่าเป็นเหล็กไหลประจำองค์ บุเรงหน่องเขาเรียกว่าแร่ศัตรูตาย
เหรอ
ใช่ครับ ก็เลย เอามาทำเป็นแหวนมีพลังงานสูงเหมือนกันครับ ก็เป็นเหมือนกับว่า เป็นกำลังของพญานาคสีดำเพราะพญานาคสีดำเป็นนักรบ
อืม
ครับ
เรารู้สึกไหม
รู้สึกครับ
เหรอ
แรกๆเหมือนอาจารย์เลยผมเป็นคนเชื่ออะไรยาก แล้วก็ชอบพิสูจน์ แต่ตอนนี้ผมรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เหนือการพิสูจน์
อืม
ยิ่งไม่เชื่อ ยิ่งอยากพิสูจน์
อืม
ก็ยิ่งทำให้เชื่อ
ณจุดไหนของชีวิตถึงเริ่มมาสนใจเกี่ยวกับเรื่องพญานาคจริงๆอ่ะ มันมีจุดมันมีแบบ มันมีประเด็นอะไรที่มันเกิดขึ้นไหม
โอ้โหถ้าเล่ากัน10 วันยังไม่จบครับมันมี
ไม่เอารายการมันไม่ถึงชั่วโมงด้วย
<laughs> เหตุการณ์ที่เหนือธรรมชาติเกิดขึ้นมากมาย ยกตัวอย่างเช่นผมทำบ่อพญานาคที่บ้านบูชาเป็นองค์แล้วก็
อืม
วันหนึ่งก็ถ่ายรูปเห็นหน้าคนในบ่ออะไรแบบนี้แล้วก็มีฝันเห็นบ้าง
อืม
เขียนภาพแล้วก็มีเขาเรียกว่า จะใช้คำว่านิมิตอาจจะสูงไปแต่ว่า ก็เห็นเหตุการณ์บางอย่างที่มัน น่าจะเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆหลายๆอย่าง เห็นคนบางคนที่จะมาแล้วก็มาอะไรแบบนี้ครับ คือมันมีเรื่องที่เราไม่ได้สื่อสารผ่านโซเชียลไปเยอะมากแล้วก็ รู้สึกมันเป็นเรื่องอ่อนไหวอะไรแบบนี้ก็เลยเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นแมปให้เราเดินแล้วก็พอเราเดินเราก็เริ่มเห็นอะไรชัดเจนก็เริ่มศรัทธา 2-3 ปีแล้วครับ
อืมแล้วมันมีข้อพิสูจน์ไหนที่มันเกิดขึ้นกับเราแล้วเรายังหาคำตอบไม่ได้ไหมอะไรที่มันแปลกๆที่มันเกิดขึ้นกับเราอะ
ผมหาคำตอบตลอดเวลาตั้งแต่2 ปีที่แล้วตั้งแต่เริ่มเขียนภาพ พญานาค
อืม
เขียนมา12 ภาพนะครับ ทุกครั้งที่เขียนก็จะมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเกิดขึ้น ในเวลาที่เขียนก็จะมีฝนตก อะไรเงี้ย
ทุกครั้ง
เกือบจะทุกครั้งแล้วก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆ ที่ถ้าเราไม่ปฏิบัติบางทีก็มีโชคร้าย บางทีก็มี โดนโกงต่างๆนานาให้เราแบบให้อภัย ดึงเราเข้าสู่ธรรมะ
อืม
ทุกครั้งที่เขียนก็ต้องเริ่มปฏิบัติเริ่มสวดมนต์ เริ่มปล่อยวาง เราก็จะเริ่มศึกษาธรรมะเพื่อเอามาใช้พอยิ่งเอามาใช้เหมือนกับว่าจิตเรามัน mindset เราพัฒนานั่นคือสิ่งที่ผมเชื่อว่า เทวดาหรือพญานาคเนี่ยท่านต้องการให้เราเนี่ยเรียนรู้ธรรมะเพื่อจะเอามาใช้
อืม
ไม่ได้ร้องขอหรืออ้อนวอนขอคือเอามาใช้แล้วชีวิตมันจะมี balance นะครับ
เอาคือบางคนเนี่ยบางคนนะครับเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเพื่อที่จะสามารถเอาพลังนั้นน่ะมาสร้างเรื่องของทรัพย์สินเงินทองให้ตัวเองดีขึ้น
ครับ
แต่ว่าสำหรับคุณเอแล้วไม่ใช่เพื่อให้ดึงกลับมาสัมผัสกับธรรมะได้
ทรัพย์สินเงินทองมันอยู่ข้างล่าง
อืม
มันอยู่ข้างล่างของ ของ mindset ถ้าข้างในเราดีเรามีเจตนาที่ดี
อืม
เรามีความตั้งมั่นเราไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายใครเราให้คนอื่นมากกว่าที่เราต้องการจะได้รับ ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเองตรงนี้อาจารย์เข้าใจดี
คุณเอตอนนี้คุณเอวาดภาพของพญานาคและปู่พญานาคเนี่ย
ครับ
ทั้งหมดกี่ชิ้นแล้ว
ตอนนี้ทั้งหมดผมเรียกว่าภาพสื่อยานนาคราชนะฮะ12 ชิ้นแล้วครับ
แล้วภาพแรกเกิดขึ้นได้ไง
ภาพแรกเกิดขึ้นเพราะว่า มีคนเข้าไปปฏิบัติธรรมแล้วก็เขาบอกว่ามีพญานาคสื่อมาว่า ต้องหาคนวาดภาพนี้แล้วก็หาคนวาดไม่ได้สักทีติดต่อไปมีปัญหามีอุปสรรคหมด
อืม
ก็ไปอธิษฐานว่า จะเอาใครให้วาดดีเพราะว่าเขารู้สึกแบบปวดเนื้อปวดตัว ไม่สบาย
อืม
ปฏิบัติธรรมยังไงก็แบบรู้สึกเหมือนกับเหมือนธาตุไฟมันธาตุมันปั่นป่วน
อืม
ก็ใน เขาเรียกว่าอภิญญา คนนี้เขาปฏิบัติเยอะครับ ก็เห็นเป็นภาพผมขึ้นมา เขาก็พยายาม search หา แล้วก็ inbox มาใน Facebook ซึ่งแบบผมก็ไม่เชื่อตอนนั้นผมยังไม่ได้สัมผัสอะไรแบบนี้เลย แต่อยู่ดีก็รับปากที่จะเขียนให้เป็นภาพพญานาคคู่นะฮะพอรับปากเขาก็หายจากอาการนี้เหมือนกับอาการมันถอนออกไปเขาก็บอกว่าขอบคุณมากแล้วก็ไม่ต้องเอาภาพมาให้นะเขียนแล้วก็ติดภาพนี้จะมีทิศทางก็จะนำมาสู่ภาพอื่นๆที่เป็นแบบนาคราชผมก็ตอนนั้นผมก็รู้สึกขำๆก็ยังไม่เชื่อ
อืม อืม
พอเขียนมาแล้วมันก็มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นจน ในที่สุดก็อยากจะเขียนภาพพระพักตร์ของเจ้าปู่ศรีสุโธ ก็เลยเริ่มตอนนั้นเริ่มสวดมนต์ละเริ่มวิปัสสนา ก็ขึ้นธูป16 ดอกแล้วปักลงดินบอกว่าคืนนี้ขอฝันเห็นหน้าท่านเพื่อที่จะเขียนหน้าได้ถูกต้องก็ตื่นมาตาข้างหนึ่งก็เป็นเลือดทั้งตาเลยครับ เราต้องหยุดงาน7 วัน
อืม
เพื่อที่จะให้ตาหาย ผมไปหาหมอหมอบอกว่าต้องพัก1 เดือนใน7 วันที่หยุดเนี่ยเขียนภาพตลอดแทบไม่ได้ทานข้าว
ทั้งที่ตาก็แดงอยู่
แล้วฝนตกทุกวัน
อืม
7 วันต่อเนื่องกัน มันเป็นช่วงที่น้ำแบบท่วมกรุงเทพในช่วงสั้นๆตอนนั้นพอดีเลยฮะ พอวันที่8ภาพเสร็จ ตาหาย ไม่ต้องรอ1 เดือนแล้ววันรุ่งขึ้นถ่ายละครได้เลย
เหรอ
ครับ หลังจากนั้นก็เริ่มมีสัมผัสแปลกๆกับร่างกายเราเวลาเราไปร่วมพิธีสำคัญหรือบางช่วงเวลาที่สักเคกาเมอัญเชิญเทพอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ชัดเจนในสำหรับตัวเรานะครับ
อืมพี่สมจิตอะมีอะไรแบบแปลกๆที่เกิดขึ้นที่เรายังอธิบายไม่ได้ไหม
ครับ
ก็มีวันที่ผมสร้างพญานาค
ครับ
ที่วัดปางแกอำเภอปากช่องครับวันนั้นก็บอกอาจารย์นะว่าอาจารย์ครับเดี๋ยววันนี้อุปพญานาคจะมาตั้งที่หน้าวัด พอมาตั้งปุ๊บรถเครนยกลง ฐานที่ผมทำปั๊บ
ปั๊บ
ก็ผมก็ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยจะส่งให้อาจารย์ดูถ่ายรูปแบบเหมือนเอามาตั้งแล้วนะอาจารย์ร่วมบุญมาถ่ายอาจารย์ดูอาจารย์ส่งรูปกลับตอนนั้นเลย
อ่า
ดูท้องฟ้าเป็นพญานาค ผมก็ไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องไงอาจารย์บอกไปดูดีๆ ดูเสร็จโอ้โหทุกคนแบบตกใจกันหมดที่อยู่ในเหตุการณ์
คือรูปเดิมที่พี่สมจิตถ่ายส่งให้อาจารย์
ครับ ครับ
อาจารย์ส่งกลับมา รูปเดิมเลยเหรอ
รูปเดิมเลย
รูปเดิม
แล้วก็ชี้ดูว่าเนี่ย
นะ
แกลืมตรงนี้แกไม่มองตรงนี้เลยนี่คือพญานาค
บนเมฆ ครับ ครับคือการถ่ายวันนั้นถ่ายเพื่อให้เห็นผมด้านหลัง background เป็นองค์พญานาคแล้วก็มันมีท้องฟ้าหน่อยหนึ่ง
เข้าใจ ท้องฟ้าอ่า
มันก็เป็นทุกอย่างมันงงมากครับ
แสดงว่าตอนแรกเราไม่เห็น
ไม่เห็นไม่รู้เรื่อง
แล้วพออาจารย์ส่งกลับมาแล้วเห็นไหม
อาจารย์บอก
อ่า
เห็นดูเมฆสิอาจารย์ตรงไหนครับอาจารย์ก็ชี้บอกอ๋อ ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ขนลุกขนพองกันหมด
เหรอ
ครับวันที่ตั้งปึ้งก็
เป็นรูปเหมือน
ถ่ายเลย
เหรียญของอาจารย์เลย
อืม
เป็นองค์พญานาค เกี่ยวกันเป็นเลข8อย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนเลยเหมือนในเหรียญที่อาจารย์ท
อืม
ครับ
ำอาจารย์ก็เลยไปทำพิธีบวงสรวงองค์พญานาคที่วัดปางแก
ครับ อ๋
ครับ
ไปทำเลย
อ ครับ
ในวันถัดไปว่า
ครับ
วันที่ทำพิธีบวงสรวง เหรียญองค์พญานาคเนี่ยก็
อืม
ยังมีพระอาทิตย์ทรงกลดอีกนะ
ครับเวลาบ่าย
อืม
3 โมงกว่าปกติธรรมชาติของผมจะเคยเห็นกันประมาณสักเที่ยงหรือบ่ายโมงนี่พระอาทิตย์บ่าย 3กว่ามันคล้อยมาแล้วนะเป็นทรงกฎ ก็ตกใจ
เขียวเลย
แล้วถ่ายเก็บไปด้วย
ใช่ใช่
ครับถ่ายเก็บไว้
เอาละสิตอนนี้เริ่มมีหลักฐานแล้วสินะเริ่มมีหลักฐานแต่อย่างที่บอกนะครับว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันคุณเอและอาจารย์ทั้งคู่เลยนะ
แรก
ครับ
พญานาคแต่ละองค์นี้มีชื่อมีตำนานใช่ไหมอันนี้ผมไม่รู้เลย
ครับ ครับ
มีชื่อและมีตำนานยังไงบ้างครับ
อ๋อมากมายเลยครับ คือพญานาคเนี่ยถือว่าเป็นเทวะเขาเรียกว่าเป็นเทพ นะครับเป็นเทวนาคาโพธิสัตว์ละเพราะถือว่าเป็นระดับเทวดาเพราะบารมีสูงแล้วก็มีหลายระดับชั้น
อืม
นะครับนาคาธิบดีก็คือกษัตริย์
อืม
พญานาคก็คือเหมือนกับว่าเป็นนายกนาคราชอะไรเงี้ยคือ เรียงตามลำดับชั้น
มีลำดับชั้นเลยเหรอ
มีลำดับชั้นตามบารมีที่บำเพ็ญเพราะฉะนั้น
ครับ
พญานาคทุกองค์ก็จะมีบารมีต่างกัน แล้วก็มีตระกูลต่างกัน
อืม
หลักๆก็จะมี4ตระกูล4สี
ครับ
จริงๆแล้วไม่ได้กำหนดด้วยสีครับกำหนดด้วยบารมีแล้วก็ที่มาเพราะว่า พญานาคมีมาตั้งแต่ก่อนพุทธกาล
อืม
นะครับ
โอ้โหอันนี้เป็นความรู้ใหม่สำหรับผมเลยนะเพราะเราไม่เคยรู้เราได้ยินแค่ชื่อพญานาคแล้วคิดว่าในหัวผมนะผมคิดว่าพญานาคก็คือมีแค่องค์เดียวแค่พญานาค
ครับ นับแสนไม่ต่ำกว่าแสนองค์ถือว่าเป็นเทพที่มีบริวารแล้วก็ มีจำนวนมากที่สุด
ครับอาจารย์แล้วอย่างนี้พญานาคแต่ละนามเนี่ยเชื่อว่าให้ผลในด้านใดบ้างครับ
ครับ อาจารย์เชื่อปู่ย่าตายาย เชื่อตามพ่อแม่
อืม
เชื่อตามผู้เฒ่าผู้แก่
ครับ
แล้วก็วัฒนธรรมของคนไทยเวลาเราเดินไปในวัด หน้าบันของโบสถ์ ทางเข้าของทางเข้าวัด
ครับ
เราจะเห็นรูปพญานาค ติดอยู่หรือในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ติดอยู่เชื่อตามเขา
อืม ครับ
ไม่มีข้อแม้
อืม
ที่พิสูจน์ทุกวันนี้ก็คืออยากเจออยากเห็นอยากรู้ แล้วเราก็ได้รู้ได้เห็น
อืม
เท่าที่เราเห็นพอที่จะเชื่อถือได้
ครับ
เราก็เชื่อตามภาษาของเรา
ครับ
เชื่อตามปู่ย่าตายาย ส่วนใครจะเชื่อเรื่องอื่นก็เชื่อไป
ครับ
เราเริ่มเชื่อเรื่องนี้เพราะเราพิสูจน์เรื่องนี้
อืม
แล้วเราได้พบได้เห็น แล้วดีต่อใจ ดีต่อการดำเนินชีวิตของเรา
อืม
เราก็ทำของเราไป
เนี่ยผมชอบตอนที่อาจารย์บอกว่าสุดท้ายแล้วมันดีต่อใจ
อืม
มันได้กลับมาศูนย์ใหม่ที่ตัวเราเนาะ
ครับ
งั้นอย่างนี้สมมติว่าแฟนรายการของเราเนี่ยสนใจว่าเอาละฟังทั้ง3คนพูดมาเยอะแล้วอยากจะรู้ว่าถ้าอยากจะไปกราบไหว้องค์พญานาคพี่สมจิตแนะนำได้ไหม
ครับ
ครับ
แต่ละคนขอคนละที่เอาแตกต่างกันนะ
ครับของผม
ครับ
ไปไหว้ที่ไหน
ที่วัดปางแก่ครับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
อืม
ครับเลยสระบุรีไปสักครึ่งชั่วโมงก็ถึงครับวัดปางแก่ก็จะมีพญานาค5 เศียรนะครับเป็นประดิษฐานหน้าโบสถ์ทางเข้าสองปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมานะครับที่สร้างไว้
อืม ครับ แล้วเวลาไหว้คือต้องเอาอะไรไปไหว้บ้าง
ก็ผลไม้นะครับผลไม้พวงมาลัยแค่นั้นเองครับได้ครับไปไหว้ได้เลย
อ่ะ นี่ของพี่สมจิตนะ
ครับ
คุณเอห้ามก๊อป
ครับ
ที่ไหนครับ
จริงๆไม่ต้องก๊อปครับเพราะว่ามีจริงบูชาพญานาคเนี่ยบูชาได้ทุกที่ตรงนี้ก็บูชาได้เพราะว่าพญานาคสื่อสารกับเราด้วยความศรัทธา
อืม
ที่บริสุทธิ์นะครับแต่ที่ที่เขานิยมไปกันนะครับผมก็มีโอกาสได้ไป ประมาณ 7-8 ครั้งแล้วก็คือที่คำชะโนด
อืม
ครับอำเภอบ้านดุงตรงนั้นนี่จะเป็นถือว่าเป็นพรหมกายโลกแล้วก็ที่อาจารย์ไพโรจน์บอกว่ามันจะมีช่วงเชื่อมต่อระหว่างโลกกับ เมืองบาดาล คือสะพานตรงนั้นเนี่ย โบกปูนยังไงก็แตก เพราะว่าเขาเลยต้องเอาเหล็กมาวางไว้เพราะเราข้ามก้าวข้ามไป อุณหภูมิมันจะเปลี่ยน
อ่ะเหมือนที่อาจารย์บอกเลยใช่ไหม
ใช่
เปลี่ยนจริง
ใช่ครับตรงนั้นก็จะเป็นถือว่าเป็นเบสของวังของเจ้าปู่ศรีสุโธกับเจ้าย่าศรีปทุมมาครับ
ครับ ที่นั่นนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วอาจารย์มีที่ไหนแนะนำครับ
จริงๆอ่ะอยากจะเล่าซ้ำเขาแหละ
อ้าว
แต่ว่า เขาเล่าไปแล้ว
อืม
ครับ
ก็เลยมาใกล้ๆกรุงเทพแล้วกันก็คือวัดป่าคลอง11ถือว่าเป็นที่ศูนย์รวมของ
ครับ
คนที่มีความเชื่อความศรัทธาในองค์พญานาค สวยงามมากไม่ว่าจะเป็นโบสถ์กลางน้ำ ท่านเจ้าวาดใจดี
ครับ
นะแล้วก็มีที่ปฏิบัติธรรม
แต่ที่นี่ที่วัดป่าคลอง11เนี่ยอาจารย์
ครับ
ครับ
มีโอกาสได้มาทำพิธีสำคัญที่นี่ด้วย
ใช่
ทำอะไรอาจารย์
ก็บวงสรวงเหรียญองค์พญานาค
อ๋อ
ลงยาสีประจำวันเกิด
อืม
ที่ว่าเกิด
ครับ
ภาพเมฆ
อ๋อที่อาจารย์เล่าให้ฟังพี่สมจิตไปด้วยใช่ไหมงานเนี้ย
ใช่ใช่
งานนี้ผม
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปครับเพราะว่าวันอาจารย์บวงสรวงเป็นวันที่ผม พญานาคมาลงที่ วัดปางแก
บางแก่
อืม
ครับคนติดงานเหมือนกันครับ
อ๋อไม่ได้ไปแล้วคุณเอได้ไปไหม
ไม่ได้ไป
ผมไปกับอาจารย์ที่พิธีที่คำชะโนดครับ
อืม
ครับได้เห็นพร้อมกันเลย
เห็นพญานาคคาบแก้ว
ใช่ ชัดเจนมาก
<laughs> นี่ เห็นแล้วก็ถ่ายรูปคู่นะยืน
แหม
รับพลัง
ผมอยากจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านสื่อสารผ่านธรรมชาติกับเราเพราะว่าบางทีเราไม่ได้ปฏิบัติเหมือนครูบาอาจารย์
อืม
ไม่ได้ถือศีลเกิน8ข้อนะครับเพราะฉะนั้นธรรมชาติก็จะเหมือนกับว่าเป็นเครื่องมือสื่อสารให้เราเนี่ยสัมผัสถึงอัตลักษณ์ของเทพเทวดาได้อะไรแบบนี้ครับ
อืม แต่สาเหตุที่อาจารย์ไปทำพิธีสำคัญที่ป่าคลอง11ที่วัดป่าคลอง11เนี่ยคือวัตถุประสงค์ในการสร้างเหรียญ
ครับแล้ว
ใช่ไหมครับ
ก็สร้างวาระก็คือการสร้างพระถวายวัด
แล้วตอนนี้คือได้ทุกอย่างที่ต้องการหรือยัง
ได้ทุกอย่างแล้วพระก็กำลังสร้างจะเสร็จแล้วหน้าตัก168เซนใหญ่มากเกือบ2 เมตรสูงโอเลอร์เลยสวย
เหรอ
แล้วก็เดี๋ยวจะทำให้ที่วัดบางแก
ครับ
ที่บ้านคุณสมจิตด้วย
ครับเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยอาจารย์
ครับ ประมาณเดือนเมษายนนี้เสร็จแล้วฮะ3 องค์
3 องค์เลยเหรอ
3 องค์
เหนื่อยไหมอาจารย์คือนอกเรื่องนิดนึงนะนอกเรื่องจากพญานาคเพราะว่ารู้จักอาจารย์มานานแล้วรู้จักแกเป็นคนที่วาด
ครับ
จะบอกว่าเป็นศิลปะของแกจะเป็นยันบางคนเรียกยันก็ว่าได้
ครับ
คืออาจารย์ยัง มียันที่ต้องวาดอีกเป็นหมื่นๆรูป
ใช่
อาจารย์เอาเวลาที่ไหน ไปทำพิธีที่วัดต่างๆไปสร้างอะไรต่างๆเนี่ย
ไม่ได้ไปบ่อย ก็เดือนหนึ่งจะไปสักครั้งหนึ่ง
อืม
ไปทำพิธี เพื่อที่ คือพอเราอายุมากขึ้นเราก็อยากทำบุญ
อืม
นี่ยังหนุ่มอยู่พีเคยังหนุ่มอยู่
ครับ
ก็ยังไม่ได้ อยากทำบุญอะไรเท่าไหร่
ครับ
พออายุเยอะๆหรือป่วยสักครั้งหนึ่ง
อืม
เราจะนึกถึงวัด
เหรอ
เราจะนึกถึงบุญเพราะฉะนั้นตอนนี้อาจารย์เนี่ยมีความสุขกับการที่ได้ทำบุญส่วนคนอื่น
อืม
ที่จะคิดต่างหรือคิดลบ ช่างเขา
อืม
เรามีความสุขของเราเราก็ทำของเราไป
อืมและนั่นก็คือหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้3ท่านนี้มาร่วมรายการกับเราในคืนนี้กับเรื่องจริง Night Life จะบอกว่าพักกันสักครู่เดียวนะครับช่วงหน้าเนี่ยแต่ละท่านของเราเนี่ยจะมีเคล็ดลับในการบูชาองค์พญานาคยังไงให้เห็นผลและที่สำคัญคือเรามีเซอร์ไพรส์ครับที่สายมูสายปู่สายพญานาคต้องห้ามพลาดกับเรื่องจริง Night Life ครับ
เพราะเชื่อว่าพญานาคมีทรัพย์มากเพราะฉะนั้นเนี่ย แค่เราศรัทธาแล้วก็ไม่ไปเบียดเบียนความศรัทธาของผู้อื่นเป็นผู้ให้มากกว่าที่จะอยากร้องขอหรือได้รับเนี่ยเดี๋ยวท่านก็ให้เอง
อืม
สิ่งที่สำคัญสุดก็คือตัวเราเองแหละที่เราจะต้องต่อสู้ต้องทำมาหากิน
อืม
อย่างมีสติทำงานอย่างมีสติใช้ชีวิตอย่างมีสติทุกวันเพราะฉะนั้นขอท่านขอพรดีๆท่านก็ให้สิ่งดีกับเราครับ
เรื่องจริง Night Life